สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าแอบหูร้อนหูดับนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้มีเจอคลิปหนึ่งที่แบบว่า เอ๊ะมันเป็นความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่ทราบได้นะจ๊ะแต่เป็นจังหวะที่อันตรายมากๆต่อชีวิตของน้องลิซ่าแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเกิดน้องลิซ่าไม่สามารถมองทันหรือกำลังเต้นอยู่ในจังหวะที่ไม่ได้มองพื้นจริงๆดีที่ว่าตอนจังหวะเนี้ยพี่ๆแดนเซอร์นะจ๊ะเขาอยู่แถวๆนั้นก็เลยจับน้องลิซ่าไว้ทันแล้วก็ทำให้ปลอดภัยมาได้แล้วก็เต้นต่อโดยที่แบบความเป็น professional ของน้องลิซ่าก็เลยอ่ะไม่เป็นไรแต่ก็จะสังเกตเลยว่าน้องก็จะพยายามมองเรื่อยๆว่าเอ๊ะจะลงไปอีกไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะพี่ๆต้องเดินผ่านไปผ่านมาแต่จังหวะมันก็พอดีพอดีเกินไปนะจ๊ะรวมถึงเดี๋ยวจะมี moment อื่นมาพูดถึงให้อารมณ์เย็นลงนะจ๊ะแต่เรามาเริ่มจากคลิปนี้กันก่อนละกันเพราะว่าที่แอด run ให้ดูสักพักนึงเพื่อนๆจะเห็นว่าจังหวะที่น้องลิซ่าของเรากำลังเต้นอยู่นะจ๊ะแล้วก็เป็นจังหวะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะคนเดียวและเป็นช่วงจังหวะที่พอดีมากเกินไปหรือเปล่าที่ member คนอื่นๆเนี่ยอยู่ข้างหน้าที่อยู่ข้างหลัง2คนมีน้องลิซ่าอยู่ตรงที่ตรงนั้นน่ะแล้วมันเลื่อนลงพอดีเลยอะแต่บังเอิญน้องลิซ่าของเราเนี่ยมองทันแล้วดีนะไอตัวเลื่อนเนี่ยมันไม่ได้เลื่อนเร็วเกินไปนะทำให้น้องลิซ่าเฉลียวใจทันด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีสติมีไหวพริบแล้วก็การคุมร่างกายการเต้นมันก็ต้องใช้สมาธิใช้สติอยู่แล้วด้วยความมีตรงนี้อยู่ตลอดก็เลยโชคดีที่น้องเห็นทันแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ช่วยกันดึงขึ้นมานิดนึงด้วยนะจ๊ะก็เลยทำให้ขึ้นมา perform ต่อที่แอดบอกไปแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูจังหวะตรงนี้ช้าๆชัดๆกันนิดนึงเนาะ นั่นแหละจ้า อันนี้แอดก็ไม่อยากจะตัดสินอะไรนะ แต่ทำไมปัญหาเนี่ยจะมักจะเกิดกับน้องลิซ่าตลอด มันเคยมีครั้งหนึ่งแต่แอดไม่ได้เก็บวิดีโอไว้ที่ stage เนี่ยยกขึ้นไปข้างบนน่ะ3คนแล้วมีน้องลิซ่าคนเดียวของเราที่ไม่ได้โดนยก stage อยู่ stage ข้างล่างคนเดียวอ่ะ คือทุกคนเลื่อนหมด น้องเราต้องเต้นต่อข้างล่างโดยที่ทำเหมือนว่าไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่มันก็เกิดอะไรขึ้นอยู่ข้างหน้า ก็ถือว่าเป็นการที่โอ้โหลูกสาวเราต้องเจออะไรบ้างถ้าแอดเจอคงใจแป้วไปแล้วหรือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราโดนทำแบบนี้อีกแล้ววะหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วนี่คือมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะ โดยคอมเมนต์เนี่ยก็เข้าไปถล่มกันค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ โดยจะมีการบอกว่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมายกตัวอย่างกันสัก 3 4 5 ข้อความกันแล้วกันเนาะ คนแรกเขาบอกว่าถ้าลูกสาวฉันล้มใครรับผิดชอบคะ YG เกือบไปลูกดีนะที่มีพี่แดนเซอร์อยู่ตรงนั้น จับน้องทันขวัญเอ้ยขวัญมาตกใจแน่เลยนะ อุบัติเหตุพยายามจะให้เกิดกับน้องจริงๆ ไม่อยากดูเลยภาพนี้อารมณ์ขึ้นว่า คนต่อมาบอกว่าแล้วเลื่อนกลับมาก่อน member คนอื่นจะไปยืนตรงนั้นแบบพอดี เหมือนผ่านการคำนวณมาจริงๆ ไม่อยากจะคิดลบ แต่เห็นแบบนี้บ่อยๆก็นะ อันนี้เกินไปแล้วลิซ่ามีสิทธิ์จะหล่นลงไปบาดเจ็บได้เลยนะนั่น คนต่อมาก็บอกว่าโอ๊ยเสียวกลัวพลาดตกลงไปมากแล้วแดนเซอร์ลงไปแล้วหนึ่งดีนะที่แดนเซอร์เนี่ยไม่เหยียบขอบแล้วตกร่วงลงไป หรือคนต่อมาบอกช็อตเบรกความดังความเด่นของน้องสาบ YG ต่อแบบไม่พัก แล้วจะต้องเอา stage ลงทำไม หรือมีบางคนก็จะมีคอมเมนต์ประมาณว่าเอาลงไปรับใครไม่เห็นมีอะไรกลับขึ้นมาเลยเป็นการกดผิดจริงหรือเปล่าแต่นี่มันไม่ควรเกิดขึ้นอย่างแรงและจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะมีการขอโทษหรือเปล่าอะไรประมาณโอ้โหคือคนก็เห็นนะเนาะเพราะว่าเขามีกล้องอยู่จากด้านหลังใช่ไหมบางที stage มันอยู่รอบๆเป็น stadium คนก็จะมีกล้องถ่ายจากทุกๆมุมแล้วเห็นมุมนี้เนี่ยชัดมากๆนะทุกคนนะอ่ะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันเรื่องนี้ยังไงกันบ้างแอดก็คงต้องขอบอกว่าถ้า YG เนี่ยออกมาแบบเคลื่อนไหวเหมือนก่อนหน้านี้ที่ทำผิดพลาดตั้งจอแล้วก็ขอโทษน้องลิซ่าตรงๆสักครั้งในชีวิตบ้างเนี่ยก็คงจะไม่อกแตกตายนะเพราะครั้งนี้เนี่ยถึงน้องลิซ่าของเราจะปลอดภัยดีก็ตามนะจ๊ะแต่ก็เกิดจากความผิดพลาดที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุต่อร่างกายของน้องได้แล้วก็มันเป็นอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยในศิลปินระดับโลกแบบนี้นะจะควรจะดูแลระบบต่างๆให้มันดีรอบด้านมากกว่านี้ด้วยในครั้งหน้าเนาะจริงๆครั้งนี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปนะจ๊ะอ่ะไม่เป็นไรเราไปเรื่องต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะที่ตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็แฮชแท็กทะลุ 320,000 ตัวแล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายที่เป็นเพลงของน้องด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็ที่ดีใจกับน้องก็คือน้องไปคอนเสิร์ตครั้งนี้มีคนเอา Starlight Stick ไปถึงอเมริกาด้วยจ้าแล้วถือว่าค่อนข้างเยอะด้วยบางคนเปิดไฟสีลงสีเหลืองอะไรทะลุไฟสีชมพูมาหนึ่งแกเห็นแล้วก็แบบโอ๊ยน้องลิซ่าของเราก็คงแบบใจฟูอะเข้าใจป่ะแล้วไอ้ที่เราแซวกัน Wonder Woman อะไรเงี้ยก็มีคนเอาภาพน้องลิซ่าของเราไปเข้า AI มาเป็นภาพแบบ comics อะใช่เลยนี่ฮีโร่ตัวใหม่ของจักรวาล Marvel หรือ DC ก็ได้จักรวาลไหนก็ได้เนี่ยเรียกน้องไปได้เลยจ้ะหุ่นสับไม่หลับในแรงเยอะนะจ๊ะบอกเลยว่าถ้าให้เล่นฉากบู๊เนี่ยน้องน่าจะแบบฟินจุกอกมากเพราะน้องเคยบอกว่าน้องอยากเล่นแบบบทแอคชั่นใช่ปะล่ะแล้วบทฮีโร่น่าจะได้เล่นซีนพวกเนี้ยเป็นจำนวนมากเลยนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็มาเสริมที่ประเด็นต่อมาที่น้องลิซ่าของเราก็น่าจะฟินไปนะจ๊ะก็ทำให้ลืมเรื่องร้ายๆเมื่อต้นคลิปไปได้บ้างเนาะอ่ะน้องก็ปลอดภัยนะจ๊ะก็มาดูในส่วนของแฟนๆที่เป็นแฟนๆของน้องลิซ่าในจังหวะที่โซโล่เดี่ยวก่อนที่น้องลิซ่าจะมาก็จะมีการแบบว่าโฟกัสไปที่แฟนๆว่าแต่ละคนเต้นท่าอะไรกันอยู่บางคนก็เต้น rockstar เลยบางคนก็เต้นท่าเซ็กซี่แบบบ่งบอกถึงความเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าเป็นลิลลี่ตัวยงที่อยู่ใน Blink อีกทีหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะเห็นแล้วก็แบบว่ายิ้มกรุ้มกริ่มตามน้องไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะส่วนช่วงท้ายคลิปนะจ๊ะก็จะเป็นวิดีโอเพิ่มเติมถึงความน่ารักของลิซ่าของเราที่อาจจะเป็นชุดสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านกลับช่องอะไรเนาะที่แบบน้องมีบ้านที่นั่นด้วยใช่ไหมล่ะน้องก็ใส่เสื้อแบบลายเท่ๆนะจ๊ะอย่างที่แอดได้ให้ดูไปในคลิปที่แล้วเอามาเพิ่มเติมกันนิดนึงจังหวะต่างๆที่ส่งหัวใจที่ส่งซิกถึงแฟนคลับบ้างยิบตาอะไรอย่างนี้ตาละกรีกันใหญ่เลยนั่นเองนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมากันประมาณนี้เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญแอดก็เลยอยากจะเอามาเป็นประเด็นให้ในการพูดคุยกันนิดนึงเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นี่ยังโชคดีนะที่ลูกสาวของเราเนี่ยจะมีไหวพริบมีสมาธิมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาก็ผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้แบบชิลๆนะพร้อมกับพี่แดนเซอร์ที่เกือบจะโดนลูกหลงไปด้วยกันเหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไม่เป็นไรนะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดก็คงต้องขอไปกันก่อนและพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่อย่างแน่นอนจ้าสวัสดีจ้า